สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Scoopy 2021 ขอบ 17 มีคนทำแล้ว เอาละนี้จะมารีวิวรอบๆคันนะครับ เอาละเดี๋ยวบอกส่วนการใส่ล้อ ล้อหลังใส่ได้เลย ไม่ต้องแปลง ส่วนล้อหน้า ใช้แหวนรอง 6 ตัวถึงใส่ได้ เรารีวิวรอบคันก่อน ล้อหน้าอาจจะไม่ตรงบางคนรีวิวรอบคันก่อน เอาละล้อ 17 นี้มาจากไหน เราสั่งซื้อที่ร้านอะไหล่ทั่วไป แล้วดุมสั่งจาก Shopee เอาละ เราจะมารีวิวรอบคันก่อน เอาละเราจะบอกแนวทางใส่ขอบ 17 ส่วนล้อหลังใส่ได้เลย ล้อหน้าใช้แหวนรองล้อ ถ้าเป็น Scoopy i ตัวขับ 12 ล้อหน้าใช้แหวนรอง 6 ตัว ล้อหลังใส่ได้เลย แต่ถ้าตัวธรรมดาใส่ได้เลย ถ้าเป็น Zoomer-X Moove ที่เป็นตัวล้อแม็กก็ใช้แหวนรองเหมือนกัน กับ Scoopy i และ ถ้าเป็น Moove ตัวธรรมดาตัวล้อซี่ลวดใส่ได้เลยไม่ต้องใช้แหวนรอง แต่ถ้า Scoopy i ปี 2018 2019 ตัวขับ 12 ก็ใช้แหวนรอง เอาล่ะจบการรีวิวเพียงเท่านี้